ครับก็สวัสดีนะครับ อ่านะครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการตลอดจน สรุปเนื้อหาแล้วก็แนวข้อสอบนะครับมาพูดคุยให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังเตรียมตัวในการสอบบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการประกาศรับสมัครกันไปแล้วในหลายๆตำแหน่งนะครับแต่ว่าก็ตามที่ทุกคนได้ทราบกันอยู่นะครับว่ามันติดสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังระบาดอย่างหนักอยู่ก็ไม่สามารถที่จะทำการสอบไปได้เพราะฉะนั้นในระหว่างที่ การเตรียมการในตรงนี้การรอวันสอบในตรงนี้นะครับเราก็เตรียมพร้อมเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับในคลิปของวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับพวกเราในหัวข้อก็จะเป็นแนวข้อสอบนะครับเทคนิคการบริหารสมัยใหม่ ซึ่งก็เอาไปใช้ได้ทั้งในส่วนของการสอบปลัดอำเภอนะครับการสอบท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนซึ่งตอนนี้นะครับเห็นมีน้องๆหลายคนนะครับก็ทักทายกันมาทางไลน์นะครับอสอบถามในส่วนของ คู่มือสำหรับการสอบตำแหน่งนักวิเคราะห์อยู่ ก็ได้ทราบนะครับว่านักวิเคราะห์ตอนนี้ก็เปิดสอบกันอยู่ในหลายๆหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบชุดนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับใครที่รับชมแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เราก็ไม่เสียเวลานะครับมาเริ่มกันที่ข้อสอบข้อที่หนึ่ง พี ดี ซี เอ เป็นแนวคิดการจัดการสมัยใหม่ที่คิดค้นขึ้นโดยใครนะครับใครเป็นคนคิดค้น พี ดี ซี เอ ขึ้นมา ขอไก่นะครับ เคลตันนะครับแมคเครบี้คริสเตนเซนขอไข่เอ็ดเวิร์ดเดมมิง คอควายนะครับ ดับเบิลยู ชานคิม งออูเอลตันเมโยนะครับแล้วก็จอจานเอนรี่ฟาโย สำหรับในส่วนของข้อนี้นะครับไอ้ พี ดี ซี เอ นะก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงจรเดมมิงนะครับหรือว่าเดมมิงอ่า circle นะครับซึ่งก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเกียรติประวัติให้กับคนที่ คิดค้นเรื่องของ พี ดี ซี เอ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนที่คิดค้น พี ดี ซี เอ ขึ้นมาเนี่ยก็คือเอ็ดเวิร์ดนะครับเดมมิงนั่นเองคำตอบก็คือข้อขอไข่ ต่อไปข้อที่สอง บิดาแห่งความคิดการจัดการแบบวิทยาศาสตร์นะครับการจัดการแบบวิทยาศาสตร์คือนักทฤษฎีคนใดต่อไปนี้ ขอไก่นะครับเกรตันแมค เกรบี้คริสเตนเซนนะครับขอไข่เอ็ดเวิร์ดเดมมิงคอควายนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ชานคิมนะครับงออูเอลตัน เมโยนะครับแล้วก็จอจานเอนรี่ฟาโยนะครับ สำหรับในส่วนของข้อนี้นะครับ คนคนนี้นะครับเป็นผู้เสนอแนวคิดหลักการสำคัญก็เรียกว่าหลักการสำคัญอยู่ห้าปัจจัยหลักที่เรียกว่า พี โอ แล้วก็ ซี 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 นะครับหรือ พี โอ ซี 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 นะครับซึ่งอันนั้นก็คือคำตอบก็คือใครครับคำตอบก็คือเอนรี่ฟาโยนะครับตอบก็จอจาน ต่อไปข้อที่สาม กระบวนการที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมทุกอย่างที่ทำให้สินค้าหรือบริการให้มีคุณภาพที่ดีโดยพนักงานทุกแผนกทำงานอย่างมีคุณภาพคือเทคนิคการจัดการแบบใดต่อไปนี้ ขอไก่การบริหารแบบซิก ซิกมาขอไข่การบริหารอย่างสมดุลหรือ บี เอส ซี ขอควายการจัดการคุณภาพโดยรวมหรือ ที คิว เอ็ม งองูการเปรียบเทียบหรือ Benchmarking จอจานไม่มีข้อใดถูก การจัดการคุณภาพโดยรวมนะครับ ข้อมาจากคำว่า T T คือ total นะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงภาษาอังกฤษถูกต้องหรือไม่ถูกนะครับ ก็ต้องขออภัยคนที่เก่งภาษาอังกฤษด้วยก็แล้วกันนะครับ Q ก็คือ อ่า quality quality ก็คือเรื่องของคุณภาพ M ก็คือ management การจัดการเพราะฉะนั้นก็คือคุณภาพของการจัดการแบบภาพรวม นะครับก็คือการจัดการคุณภาพโดยรวมข้อกอควาย ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะช่วยให้องค์การสามารถบรรลุถึงคุณภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งขันได้ และสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง และทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจในคุณภาพในสินค้าหรือบริการคือเทคนิคการจัดการแบบใด เครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะช่วยให้องค์การสามารถบรรลุถึงคุณภาพ นะครับแล้วก็มีความเหนือกว่า คู่แข่ง ก็มองกันในแง่ของคุณภาพนะครับ สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า และทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจในสินค้าก็คือโดยรวมแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะพูดถึงเรื่องของคุณภาพของสินค้ากับความพึงพอใจของลูกค้านะครับ คำตอบคืออะไรครับกอไก่การบริหารแบบ Six Sigma ขอไข่การบริหารอย่างสมดุลนะครับ บี เอส ซี หรือ Balance Scorecard นะครับ การจัดการคุณภาพโดยรวม ที คิว เอ็ม แล้วก็งองูการเปรียบเทียบหรือ Benchmarking จอจานนะครับ พี ดี ซี เอ เราจะเห็นว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของคุณภาพนะครับพูดถึงเรื่องของคุณภาพที่มันทำให้เกิดความพึงพอใจแก่ลูกค้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการบริหารจัดการคุณภาพโดยภาพรวมตอบข้อขอควายนะครับ ต่อไปก็ที่ห้า ขั้นตอนของการนำ ที คิว เอ็ม ไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ขั้นตอนใดควรเป็นขั้นตอนแรก นะครับ การนำเอา ที คิว เอ็ม ไปใช้ในการบริหารจัดการนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำประการแรกคืออะไรกอไก่นะครับ วางแผนการปฏิบัตินะครับ สิ่งที่เราเคยรู้กันมา ตลอดก็คือนะครับ ก่อนที่จะทำถ้าเกิดจะทำอะไรให้มันสำเร็จก็คือ อันดับแรกเราจะต้องวางแผนก่อนนะครับ ถึงจะทำนะครับ อย่างเช่นเราจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ เราก็ต้องมาวางแผนว่าเราจะเดินทางวันไหนนะครับ เราจะเดินทางอย่างไรนะครับ เราใช้งบประมาณในการเดินทางเนี่ยเท่าไหร่ เราจะไปถึงกรุงเทพภายในกี่วัน นะครับ หรือ กี่ชั่วโมง อันนี้ก็คือเรื่องของการวางแผน ต่อไปก็ขอไข่นะครับ คัดเลือกและแต่งตั้งหัวหน้าผู้รับผิดชอบ คอควายนะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่องงองูติดตามตรวจสอบและประเมินผลและแก้ไขจอจานดำเนินการ ถ้ามันมีข้อถูกอยู่เพียงแค่ข้อเดียวนะครับข้อสอบข้อนี้มีข้อถูกแค่แค่ข้อเดียวอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นขั้นตอนแรก เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก็ควรที่จะมีขั้นตอนเดียว การติดตามตรวจสอบการประเมินผลและแก้ไขเนี่ย มันต้องกาทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันไปขั้นตอนอ่าสุดท้ายแล้วนะครับดำเนินการก็คือ อ่าในเมื่อมันมีการวางแผนอยู่ด้วย อยู่ดีๆเราไปวางดำเนินการเลยโดยที่ไม่วางแผนมันก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอนดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเหลือข้อที่ถูกต้องอยู่เพียงแค่สองข้อก็คือการวางแผนปฏิบัติการกับการคัดเลือกและแต่งตั้งหัวหน้าผู้รับผิดชอบนะครับ ก็ โอกาสถูกจากหนึ่งใน ห้าตอนนี้ก็เหลือโอกาสถูกอยู่หนึ่งในสองแล้วนะครับห้าสิบ ห้าสิบแล้วที่เราจะทำข้อสอบข้อนี้ได้ นะครับคำตอบที่ถูกต้องสำหรับ ที คิว เอ็ม นะครับสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลยก็คือ จะต้องคัดเลือกและแต่งตั้งหัวหน้าผู้รับผิดชอบขึ้นมาก่อนนะครับว่า เอาคนที่มาเหมาะสมกับงานนั้นก่อนนะครับที่จะทำให้ การผลิต สินค้าบริการตรงนี้นะครับมัน มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่พอใจของลูกค้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคัดเลือกคนมาก่อนพอไปคัดเลือกคนมาแล้วนะครับสำหรับการบริหารแบบ ที คิว เอ็ม นะครับก็คือให้ อิสระเขานะครับในการที่เขาจะเป็นผู้ควบคุมในการในกระบวนการต่างๆเพราะฉะนั้นก็คือจะต้องไปคัดเลือก มาก่อนนะครับไปคัดเลือกมาก่อน แล้วให้เขามาวางแผนในการดำเนินการไม่ใช่ว่าวางแผนไว้เสร็จแต่ไอคนวางแผนคนหนึ่งแล้วไปคัดเลือกไอคนที่มาเป็น หัวหน้ารับผิดชอบอีกคนหนึ่งนะครับมันก็อาจจะทำให้ไม่บรรลุได้เพราะฉะนั้น จำไว้ว่าถ้าเกิดเป็น ที คิว เอ็ม จะต้อง มีการเลือกคนก่อน ต่อไปข้อที่หกนะครับเค้าโครงหลายมิติที่ใช้สำหรับการกำหนด นะครับเค้าโครงหลายมิติที่ใช้สำหรับกำหนด ดำเนินการและบริหารจัดการกลยุทธ์ทุกระดับโดยมีการเชื่อมโยงวัตถุประสงค์แผนงานโครงการหรือกิจกรรม และการวัดผลหรือการประเมินผลกับกลยุทธ์คือเทคนิค ข้อใดนะครับ เค้าโครงหลายมิติก็คือหลายๆด้านสำหรับการกำหนดการดำเนินการนะครับ มีการเชื่อมโยงระหว่างวัตถุประสงค์แผนงานโครงการหรือกิจกรรมแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับการ วัดผลหรือการประเมินผล นะครับคือเทคนิคการบริหารแบบ นะครับแบบการบริหารอย่างสมดุลหรือ Balanced Scorecard นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด มุมมองของการบริหารแบบสมดุลเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นกลยุทธ์ ที่ได้กำหนดขึ้นมาและกำหนดกลยุทธ์ไปใช้ในทางปฏิบัติซึ่งประกอบด้วยวัตถุประสงค์สำคัญ ตามข้อใดกอไก่การเพิ่มขึ้นของรายได้ขอไก่การลด ลงของต้นทุน คอควายนะครับการเพิ่มขึ้นของผลิตภาพด้านการเงินและลูกค้างองูก็กอและขอถูกจอจานนะครับถูกทั้งกอขอและคอมุมมองของการบริหารแบบสมดุลนะครับหรือว่า Balanced Scorecard เนี่ยนะครับ เป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นกลยุทธ์ที่กำหนดขึ้นมาและนำกลยุทธ์ไปใช้ในทางปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วยวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือการเพิ่มขึ้นของรายได้แล้วก็การลด ลงของต้นทุนนะครับ คำตอบ และก็การเพิ่มขึ้นของผลิตภาพ ด้านการเงินและด้านลูกค้า Balanced Scorecard ก็คือมองทั้งในมิตินะครับทางด้านการเงินและก็มิติทางด้านลูกค้าก็มาด้วยนะครับซึ่งใน Balanced Scorecard เนี่ยก็เลยนำมาใช้ในส่วนของการบริหารในส่วนของภาครัฐด้วยนะครับก็คือภาครัฐณปัจจุบันเนี่ยเขาให้คำนึงถึง มิติของลูกค้าเข้าไปด้วยนะครับเมื่อก่อนนะการบริหารราชการมันมันมองเฉพาะในแง่ของมิติเรื่องของการดำเนินการตามระเบียบตามกฎหมายนะครับให้ถูกต้องเพียงแค่นี้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาถึงเขาถึงเขาได้มองไปถึงมิติความพึงพอใจของลูกค้าอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คำตอบข้อนี้ก็ตอบข้อจอจานนะครับถูกทั้งกขและค ต่อไปข้อที่แปด ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงมุมมองของ Balance Scorecard ได้ถูกต้องกอไก่มุมมองด้านการเงินนะครับ Financial มุมมองด้านลูกค้า Customer นะครับมุมมองด้านกระบวนการภายใน Process แล้วก็มุมมองด้านการเรียนรู้และการเติบโตนะครับเราจะเห็นว่า วัตถุประสงค์ของ Balance Scorecard การเพิ่มขึ้นของรายได้ก็คือ Financial นะครับการลดลงของต้นทุนนะครับก็เหมือนกันนะครับ ด้าน ลูกค้านะครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือถูกทุกข้อนะครับสำหรับข้อนี้นะครับจอจาน ต่อไปข้อที่เก้า ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานคือมุมมองด้านใดของ Balance Scorecard ประสิทธิผลประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับอยู่ในมุมมองด้านใดของ Balance Scorecard ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน นะครับจะอยู่ทางด้านใด ประสิทธิภาพและประสิทธิผลมันดูกันที่เรื่องของอะไรครับมันดูกันที่เรื่องของกระบวนการนั่นเองว่ากระบวนการมันมีประสิทธิภาพมันมีประสิทธิผลหรือไม่เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมุมมองด้านกระบวนการภายในหรือ process นะครับ ต่อไปข้อที่สิบ การวัดผลของบุคลากรภายในองค์กรตั้งแต่การจัดอบรมไปจนถึงการ จัดคลังข้อมูลต่างๆสำหรับพนักงาน นะครับเป็นมุมมองด้านใด ข้อนี้นะครับก็เป็นมุมมองด้านการเรียนรู้และการเติบโตนะครับเพราะว่าการจัดอบรมจัดทำไมจัดเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้นะครับการจัดการคลังข้อมูลนะครับเพื่อเอามาค้นคว้าแล้วก็นำมาศึกษา ผลดีผลเสียอะไรต่างๆก็เพื่อการเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้ององู ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็คงจะพูดคุยกันเอาไว้เพียงแค่สิบข้อก่อนนะครับ ก็มีภารกิจที่จะต้อง ดำเนินการต่อนะครับตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับใกล้ค่ำแล้วแต่วันนี้ก็ค่ำช้าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรเป็นวันที่ มีกลางวันยาวนานที่สุดของ ในรอบปีนะครับก็คือตรงกับวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนสองห้าหกสี่ สำหรับคลิปนี้นะครับรับชมแล้วนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้แนวข้อสอบนะครับไฟล์ข้อสอบ ก็แอดไลน์กันมาได้นะครับที่เบอร์ที่วิ่งด้านล่างนะครับหรือว่าเบอร์ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปดสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ